สำนักงานบัญชีคุณภาพคืออะไร ในปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการสำนักงานบัญชีในประเทศไทยเนี่ยหลายพันธุรกิจนะครับ แต่จะมีสำนักงานบัญชีประเภทหนึ่งเรียกว่าสำนักงานบัญชีคุณภาพ เป็นสำนักงานบัญชีซึ่งได้รับการรับรองจากกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการมีกระบวนการการทำงานที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานบัญชีเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่ามีกระบวนการทำงานที่ถูกต้อง มีการยืนยันข้อมูลลูกค้า มีผู้ทำบัญชีตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็มีหัวหน้าสำนักงานเนี่ยที่มีความรู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กฎหมาย ก็แน่นอนว่าจะได้รับความไว้วางใจและที่สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าตรวจครั้งเดียว จะมีการตรวจซ้ำทุกๆ ปีว่ากระบวนการทำงานนั้นยังเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเวลาจ้างสำนักงานบัญชีที่เป็นสำนักงานบัญชีคุณภาพนั้นเนี่ยก็ได้รับข้อมูลที่มันถูกต้อง มีผู้ให้บริการที่มีตัวตนชัดเจน และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อประสานงานได้ด้วย รวมถึงมีที่อยู่ที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานบัญชีเหล่านี้ก็ทำให้เราได้รับความไว้วางใจ และเราจะได้ข้อมูลทางการทำธุรกิจที่ถูกต้องครบถ้วนน่าเชื่อถือด้วย